อาตมาถวายบังคมฝ่าบาท
ฟังจากไต้ซือเชิญนั่ง
อามิตาพุทธ
โปรดดื่มชาสักหน่อย
โอ้
ฟังจากไต้ซือ ท่านเจออะไรมาบ้าง
แม่ ฝ่าบาทอาตมาได้ยินว่าม้วนคัมภีร์ถูกนำไปส่งโดยตระกูลเซินและนำกลับมายังหางโจวหลังจากนั้นมันก็หายไปเลยพะยะค่ะ
ตระกูลเซิน
โอ้อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้มีหลายคนไปหางโจวเพื่อมองหาม้วนคัมภีร์
เฮ้ยฝ่าบาทพวกเขารู้เรื่องได้ยังไงอ่ะ
มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว หลายคนรู้จักมันแล้ว ถ้าม้วนคัมภีร์ถูกขโมย ข้าเกรงว่าจะเป็นอันตราย
แย่แล้วฝ่าบาทแล้วเราจะทำยังไงกันดีฮะ
ให้ข้าคิดดูก่อน
วันนี้ขายดีไหมเนี่ย
ตลาดจ้าเลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะจ๊ะ
ฮะไหนดู
วันอะไรเนี่ย
นาง
ซิมีอะไรมาเนี่ย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ท่านแม่
เลือกซื้อเลือกหาได้จ้า
ร้องไห้ทำไม ตอนนี้ข้าสบายดีไม่มีอะไรผิดปกติ
เด็กโง่ ไม่ต้องมาปลอบใจข้าหรอก
จริงๆนะข้าหมายความตามนั้นดูนี่สินี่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 แกล่งเหมือนกระทิงเลยเห็นไหม นี่ไง
เด็กโง่ ทำไมเรียกตัวเองว่ากระทิงกันเล่า
<laughs> พอแล้วพอแล้วท่านแม่ ท่านแม่ ทุกอย่างในชีวิตได้ถูกกำหนดโดยสวรรค์แล้ว ถ้าท่านหมออีพูดถูกว่าข้า เหลือเวลาแค่อีกปีเดียว ข้าก็จะยอมจำนน
เจ้ายังเด็กอยู่เลย เจ้าควรจะแต่งงานให้กำเนิดลูกๆและดูแลลูกๆของเจ้านั้นเติบโตสิ แต่ตอนนี้
ท่านแม่อย่าไปคิดเรื่องนั้นเลยนะ ไม่ว่าอยู่นานแค่ไหนขอแค่ข้ามีความสุขทุกๆวันก็พอแล้ว ข้าไม่อยากตายแบบนั้น มันน่าสังเวชเกินไป
อย่าพูดคำนั้นอย่าพูดนะ
เอาได้ ไม่พูดไม่พูดข้าไม่พูดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ข้าน่ะตัวสร้างปัญหาสร้างเรื่องไปเรื่อยล่ะถ้าข้าตายไปแล้วก็ยมพบาลคงปวดหัวเขาไม่รับข้าไปหรอก
ใช่แล้ว แม้แต่ยมบาลก็กลัวว่าเจ้าไปก่อกวนและทำลายความสงบเพราะงั้นข้าไม่ให้เจ้าไปที่นั่นหรอก
ถูกต้องถูกต้อง
เย่เอ๋อหยุดร้องได้แล้วฟังโตโตสิมีความสุขในทุกๆวัน ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกันยังมีความสุขแล้วล่ะก็ ไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้ว
เอาล่ะ ข้าจะหยุดร้องไห้เราสามคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในทุกวันนับแต่นี้ไป
ใช่แล้วใช่แล้ว
ท่านพ่อ ท่านเป็นพ่อที่ดีที่สุดเลย
อืม
ควันเยอะเหลือเกินแถวนี้
เลขเข้ามาจ้าแล้วซื้อเลือกหาก่อนได้นะจ้า
เขาจะจุดอะไรกันเนี่ยฮะโอ้ย
แวะพักผ่อนดื่มน้ำก่อนได้จ้า
ท่านพ่อท่านแม่ดูสิคนเยอะมากเลย
มีน้ำมีหญ้าให้ม้ากินด้วยนะจ๊ะ
นี่ เจ้าเด็กบ้า หยุดรถหยุดรถหยุดรถ
หยุดรถหยุดรถ
เจ้าบ้ามาทำอะไรที่นี่บังเอิญซะจริง
มาเรียกเด็กบ้านะข้าแซ่จู
ก็ข้าชอบเรียกเจ้าเด็กบ้าเป็นบ้าเป็นบ้าเด็กบ้าเด็กบ้า
ส่วนปอหนานล่ะเขาไม่มาด้วยเหรอ
แล้วทำไมเขาต้องมาด้วยล่ะ
เขาอยู่ไหนข้าอยากถามอะไรเขาหน่อย
เขาเป็นคนทรยศ อย่าขอคำแนะนำจากเขาเลย
คนทรยศหมายถึงเซินป๋อหนานใช่ไหม
เซินป๋อหนานเคยเป็นคนโง่ ตอนที่เขาป่วยลูกข้าดูแลเขาอย่างดีตอนนี้เขาหายดีแล้วได้พบผู้หญิงอื่นเขาก็เปลี่ยนใจแล้วก็แต่งงานกับนางเขาไม่ใช่คนทรยศหรือไง
พอแล้วเย่เอ๋อหยุดพูดเถอะ
ชิ
คุณชายข้าขอโทษด้วยพวกเรากำลังรีบประตูจะปิดแล้วเนี่ย ขอลาก่อน
เอ๊ะ แล้วเจ้าจะไปไหน
เรากำลังกลับไปหางโจวไม่อยากอยู่เมืองหลวงแล้วดูแลตัวเองด้วยนะไว้เจอกัน
อ๋อ
มวลคัมภีร์ถูกนำไปส่งโดยตระกูลเซินและนำกลับมายังหางโจวช่วงนี้มีหลายคนไปหางโจวเพื่อมองหามวลคัมภีร์
เอ๊ะ โตโต โตโต เดี๋ยวก่อนโตโต เดี๋ยวก่อนโตโต
นี่ เจ้าอีกแล้วเหรอมีอะไรเหรอ
คือว่าโตโตกับข้าเป็นสหายกัน ข้าไม่อยากให้นางไปจากที่นี่ ข้าเลยอยากจะบอกลานาง
ข้าว่าไม่จำเป็นหรอก
จำเป็นขอรับ
โอ้ยโอ้ย ข้าเหนื่อยมากเลยผู้ชายท่านทำอะไรอะ
เตรียมการที่จำเป็นข้าอยากเลี้ยงอำลาโตโตด้วยน้ำชา
ฮะ ขอรับ
พักนี้ขายของไม่ค่อยได้เลย มีแต่คนเดินไม่มีคนซื้อ
นี่ เจ้ามีแผนจะไปแบบนั้นยอมแพ้เรื่องป๋อหนานแล้วเหรอ
ข้ายอมแพ้แล้ว
นั่นไม่ใช่โตโตที่ข้ารู้จัก ถังโตโตที่ข้ารู้จักจะไม่ยอมแพ้ทำทุกอย่างเพื่อรัก
ถ้าข้าแข็งแรงหายดีแล้วข้าจะกลับมาไล่ตามเขาแน่